วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญในงานพิธีเททองหล่อพระประธานประจำอุโบสถปางสะดุ้งมาร ณ มณฑลพิธีวัดบวรประชาสัคค์หนองบอน ตำบลหนองกระโดน อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์นำโดยพระครูปลัดฉลอง รัตนโชโต หลวงพ่อเลิศ เจ้าอาวาสวัดบวรประชาสัคค์ให้การต้อนรับคณะเจ้าภาพและผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานอย่างอบอุ่น ซึ่งในงานนี้ได้รับความเมตตาจากพระราชวชิรสุนทร สุนทร ขันติโก ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าอาวาสวัดท่าพระเจริญพจน์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และได้รับเกียรติจากคุณสุรสิทธิ์ พงศภาพธรรม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยคณะบริษัท ห้างร้าน ตลอดจนคณะผู้นำบุญอีกจำนวนมากมาเป็นเจ้าภาพร่วมภายในงานมีสาธุชนผู้ใจบุญนำข้าวปลาอาหารข้าวหวานมาออกร้านรองรับผู้มาร่วมงานอย่างมากมาย และที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่ง คือในงานนี้มีประชาชนจากหลากหลายพื้นที่ อันประกอบด้วยบรรดาข้าราชการ พ่อค้าประชาชน หลั่งไหลมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก กิจกรรมภาคเช้าเริ่มจากพิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณร กิจกรรมภาคบ่ายเริ่มจากพิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร โดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน 12 รูป และพระเถราจารย์ผู้ทรงวิทยาคมจำนวน 4 รูปนั่งปรกอธิษฐานจิต ปลุกเสกวัตถุมงคล และพิธีเททอง จากนั้นเป็นพิธีเจิมเทียนชัยและจุดเทียนชัย โดยพระราชวชิรสุนทร สุนทรขันติโก ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ ผู้มีเกียรติถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา ต่อจากนั้นคุณสุรสิทธิ์พงศภาพธรรม ประธานในพิธีประกอบพิธีเททองหล่อพระประธาน ประจำอุโบสถปางสะดุ้งมาร พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถา ตามด้วยคณะเจ้าภาพต่างๆเสร็จแล้วพระเถราจารย์ผู้ทรงวิทยาคม และพระครูปลัดฉลอง รัตนโชโต เจ้าอาวาสวัดบวรประชาสัคค์โปรยข้าวตอกดอกไม้ จากนั้นประพรมน้ำพระพุทธมนต์แก่ผู้มาร่วมพิธีเป็นอันเสร็จพิธี เราไปติดตามรายละเอียดพร้อมชมภาพกิจกรรมที่น่าประทับใจกันเลยค่ะ
ที่เททองหล่อพระวันนี้ก็ถือว่า เป็นที่หมายที่ดีนะที่ญาติโยมสาธุชนเจ้าผู้ชมทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันมา ร่วมเททองวันนี้ก็ วัด พระประธานในโบสถ์ก็สำเร็จรุ่งไปได้ดีก็ขอให้บุญบารมีจงบังเกิด และก็สิ่งของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนี้ปกปักรักษา
นะครับวันนี้ได้มาสร้างพระประธานที่วัดหนองบอนแห่งนี้ ก็มีความรู้สึกปลาบปลื้ม ยินดีกับการที่ได้มาสร้างองค์พระประธานนี้ ให้กับครอบครัวและญาติโยมทั้งหลายและญาติพี่น้องทั้งหลาย ที่มาร่วมสร้างบุญในวันนี้นะครับ ได้สร้างองค์พระประธานใน อายุ 62 แล้วก็ ดีใจมากนะครับกับครอบครัวและกับตัวเองและก็ ญาติพี่น้องทุกๆท่านที่ได้มาร่วมบุญนะครับ ขอถวาย แต่พระพุทธศาสนาต่อไปตลอดไปนะครับ
ต่อไปวันข้างหน้าใครจะ มีนาคมาบวชทางวัดก็ยินดี บวชให้ โดย ไม่คิดอะไรมากมายถ้าอยากจะบวชก็บวช ได้ แต่บวชหลังนี้ก็ จะทำให้แล้วเสร็จภายใน อีกประมาณ2 ปี ปีหน้าก็จะยกช่อฟ้าแล้ว ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอันนี้ ที่โยมมาร่วมเป็นเจ้าภาพกันเป็นสะพานบุญปีเนื้อนาบุญให้กับ และโยมที่มาทำบุญแล้วก็ขอให้มีสุขภาพ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทำอะไรสมความปรารถนา ให้มีใช้ ให้ร่ำรวย โรคภัยไข้เจ็บที่ไม่อยู่ก็ขอให้หาย ที่จะมาก็จะได้มาเลย ทำอะไรก็ขอให้ความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการด้วยสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง และมีพลัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุวนะสุขภละปิพานธนสารสมบัติทุกท่าน ทุกคนเทินก็ขอเจริญพร